วันนี้นะคะก็ได้ไปช็อปนะคะที่ช็อปของ Artistry นะคะของ Amway ค่ะ เป็น Skin Nutrition นะคะ ซึ่งจะมีอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูอย่างแรกนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกก็เป็นสำลีแผ่นสำหรับทำความสะอาดเครื่องสำอาง Artistry นะคะ มีทั้งหมดจำนวน 180 แผ่นค่ะ เปิดออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ สำลีแผ่นนะคะ มีลักษณะคล้ายๆกับ กระดาษทิชชู่นะคะ แผ่นบางๆ เบาๆนะคะ เหมือนกระดาษทิชชู่ ประมาณกระดาษทิชชู่เปียกนะคะ แผ่นบางๆเบาๆค่ะ ใช้ได้เยอะค่ะ 180 แผ่นนะคะ ต่อมานะคะ 2 ขวดนี้ค่ะ เรามาดูขวดแรกกันก่อนค่ะ ขวดแรกที่จะนำมารีวิวนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ ที่เลือกใช้ก็สำหรับ เป็น Makeup Remover นะคะ บวกกับ Cleanser ค่ะ ลักษณะจะเป็นขวดน้ำสีใสนะคะ เหมาะสำหรับเช็ดทำความสะอาดบริเวณรอบดวงตานะคะ ถ้าเราทาตารอบริมฝีปากนะคะ เมื่อเราทาลิปสติกค่ะ แล้วก็สามารถเช็ดใบหน้านะคะทำความสะอาดเครื่องสำอางได้อย่างล้ำลึกค่ะ ขนาด 200 ml นะคะ และตัวนี้นะคะเป็นโทนเนอร์ค่ะ เมื่อเราเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางเรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวโทนเนอร์นะคะ ในการ clean ผิวอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะล้างหน้าค่ะ ขวดมีลักษณะเป็นสีฟ้า turquoise นะคะ ขนาดปริมาณ 200 ml เช่นกันค่ะ วิธีใช้นะคะก็หยดประมาณ 2-3 หยดนะคะ ลงบนสำลีแผ่นค่ะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้ทั่วใบหน้าค่ะ นี่นะคะเป็น cleanser ค่ะ เป็นเจลล้างหน้าสำหรับผิวมันผิวผสมนะคะ ตัวนี้ใช้ประจำค่ะ ชอบมากค่ะ ผลิตที่ประเทศอเมริกานะคะ ขนาด 125 กรัมค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะสำหรับสาวๆที่แต่งหน้าและต้องการทำความสะอาดได้อย่างหมดจดในแต่ละวันนะคะ ซึ่งบางส่วนก็ไปซื้อที่ช็อปมา บางส่วนก็ใช้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทางช็อปแนะนำว่าลำดับแรกก็คือเราเช็ดทำความสะอาดใบหน้าเครื่องสำอางด้วยตัวนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ใช้ตัวนี้ตามมานะคะ เป็นตัวโทนเนอร์ค่ะ และสุดท้ายก็คือนี่ค่ะ เป็นเจลล้างหน้านะคะ เป็นตัว cleanser ค่ะ